เลือกเป็นแบบปรับเองใช้ Intel Xe Super Sampling หนึ่งจุดสอง ประสิทธิภาพการทำงาน เน้นประสิทธิภาพเอา frame rate เยอะๆ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรอ่ะแต่ปรับเป็นหนึ่งไปเลย นอกนั้นก็เปิด Ray Trace Sun Shadow Ray Trace Local Shadow แต่ตรงนี้ปิดไม่รู้อะไร ปิดไปก่อน จะช่วยปรับปรุงคุณภาพของแสงด้วยการเกลี่ยเส้นทางของลำแสงไปอย่างแหล่งกำเนิด เพื่อจำลองฟิสิกส์ของแสงให้ดีขึ้นฟีเจอร์นี้ใช้กับ จี พี ยู หนักมาก อ๋อ ฟีเจอร์นี้ใช้ จี พี ยู หนักมาก และต้องการใช้ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือ สามศูนย์เก้าศูนย์ เป็นอย่างน้อย โอ้โหโคตรโหดเลยโหดจัด นี่อะไร เพื่อเพื่อสร้างภาพหน้าจอเฟรมเดียวในโหมดถ่ายรูปเท่านั้น อ๋อ ต้องถ่ายรูปต้องการกราฟิกระดับ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ อาร์ พร้อมกับ วี แรม ต่ำที่สุด แปด กิก หากตัวเลือกนี้แสดงสีเทาขณะใช้ จี พี ยู ที่มี วี แรม มากกว่า แปด กิก คุณจะต้องลดความละเอียดหน้าจอเกม เฮ้ย ความละเอียดมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ ภาพเท่าไหร่ และ จี พี ยู ของคุณมีกำลังน้อยเท่าไหร่ จะยิ่งใช้เวลาสร้างภาพหน้าจอนานขึ้นเท่านั้น โอ้โห ความหนาแน่นสูงไปเลย ส่วนข้างล่างก็ตามนี้ครับ เปิด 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 สูง สูง สูงมาก สูง สิบหก เปิด เปิด สูง อันนี้อะไร ปานกลาง สูงไปดิ ไหนดูดิจะเฟรมเท่าไหร่ ฮะ เอาเพื่อนเรานี่หว่า เอาให้ทำอะไร นี่ผมเล่นต่อจากไกด์นะ กด C นั่ง หยิบ กด F กด C นั่ง กด F หยิบ แล้วให้ไปไหนอ่ะ จะรู้ไหมเนี่ย โอ้ แล้ววิ่งไม่ได้เหรอ กดอะไรวิ่ง หยิบ ใช้ ใช้อะไรอ่ะ เนื้อสด เราลืมแน่ แกมันคนตายเดินได้ วิกเตอร์ ถึงเบลส ตอบกลับแกที่หายแน่ ถ้าริ้วล้อตัวไหนของแกโผล่มาอีก พวกมันจะโดนยิ่งกว่ากรามหักแน่ นี่ไม่ใช่การขู่ลองดูสิไอเวน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลือก เน็ต ดูข่าวทหารผ่านศึกบนถนน ข้อความ เน็ต ได้เวลาประหารแล้ว ประหารใครชีวิตคุณขาดหรือขาดเลือดหรือเปล่า กด C ออก นี่ ใช้เครื่องนี้ดิ ใช้ F กด F ค้างไว้ใช้ ข้อความของเล่น ได้ของดีๆมาเพียบเลย กอม มือจาก เตตาเทค ใช้ลายเส้นชีวภาพ แต่เราสั่งตัวเจาะรหัสมาแล้ว ศูนย์เล็งล็อกเป้าของมินิเทค อยากรู้จังว่าไอ้บื้อนี่ได้มายังไง พวกเครื่องควบคุมฮอร์โมนของอาราสกะไม่มีลายเซ็นชีวภาพ แต่ก็มีของแปลกๆเป็นตัว และดูเน็ตดิ search ได้ป่าวะ Google นะ search Google ได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง search Google ดูก่อน เข้าไปกดเข้าไปไม่ได้ มันไม่ให้ มันให้แค่นี้อ่ะ ไม่เอาจะ search Google Looking Corporation เดี๋ยวพิมพ์ไม่ได้ ได้แค่นี้เกาะเกาะของคุณชีวิตบนเกาะส่วนตัว อืมไป ไปกันเลย อ้าว
Jesus fucking Christ.
คุณพระช่วยมันเป็นไรวะเนี่ย เช็คร่างนอนในน้ำแข็ง อุ้ย โป๊
Think I got her. Got our target.
แต่ว่าเราได้ตัวเป้าหมายของเรา แล้ว
We make it? She alive?
อ้าวหุ่นยนต์เหรอ ตอ นนี้
About to find out.
กำลังจะรู้เดี๋ยวนี้แหละ
V, jack into her biomon. Need to know what we're dealing with.
วีเชื่อมต่อเข้าไปอย่าง
<sighs> This does not look good.
แต่เราจะมีชีวิตไหมใช่ไหมได้แล้วเช็ค bio monitor ฉันกำลังเชื่อมต่อเจออีกร่างในอ่างอาบน้ำ
V!
อ่าเช็ค bio เชื่อมต่อ ไป
Jacking in.
เอ้ยเอาอะไรใส่เข้าไปในหูปิดแน่นๆนะปิดสนิทนะแผงแซนด้า
Sandra Dorset, N C five seven zero four four two, Trauma Team Platinum.
อายุ ยี่สิบเก้า โห
Platinum?
ส่งสัญญาณฉุกเฉิน
Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed.
คูดาม่าเข้ามาถ้าเรา อ่านไม่ทันแต่ว่ามันคงรบกวนสัญญาณแล้ว
Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked biomon, firmware reconfig, or a neurovirus.
ตรวจสอบสำเร็จแล้ว
Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place.
อ่าเอ้ยผีบักเธอไม่เห็นกับตานี่
This is tubs,
มีทั้งอ่างน้ำน้ำแข็งตะขอกับมีดบางต่ออ๋อนี่
ice, hooks, cleavers.
Hmm.
ไง
Scott Muncher's hack, huh?
อืม
Got an idea. Check her neuroport. Find a shard? Yeah, pull it. That'll be what's muting the biomon.
เธอไม่ไหวแล้วเนี่ยเธอน็อกแล้วเนี่ยดึงชิปได้แล้วปลอดภัยจริงเหรอเดี๋ยวนะเออเขาได้การละต้องลองดู
We get it together.
neuroport ของหล่อนสิเจอชิปงั้นเหรอดึงออกมานั่นจะต้องเป็นสิ่งที่ปิดกั้นไบโอมอนอยู่แน่ปลอดภัยจริงเหรออ่ะ
Is that even safe?
ปลอดภัยจริง ดิเราแค่เอา
Can't we just get her out of here?
หล่อนออกไปจากที่นี่ไม่ได้เหรอ
We found her still breathing.
เราเจอตอนที่หล่อนยังมีชีวิตอยู่จะ
Can't lose her.
เสี่ยงไม่ได้เราต้องการไบโอมอนแบบที่ยัง
We need that biomon working, checking for hemorrhages, whatever.
ใช้ได้ต
Find that shard and yank it.
รวจดู อาการตกเลือดอะไรแบบนั้นหาชิปให้เจอแล้วก็ปลอดภัยจริงเหรอ ตอบไม่ได้แล้วปลอดภัยจริง
Is that even safe?
ดิ
Can't we just get her out of here?
We found her still breathing.
อ๋อมันก็จะ
Can't lose her.
วน
We need that biomon work.
วนวนวนเหมือนเดิมต้องดึงชิปแล้ว
Found the shard.
เจอชิปแล้วกำลังดึงออก
Removing now.
Check the biomon.
มาตรวจสอบไบโอมอนซิ มีอะไร
Anything change?
Greetings, Sandra.
เปลี่ยนแปลงไหม
If you are conscious, assume recovery position now.
สวัสดีแซนด้าหาก รู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงรูปฟื้นฟูเดี๋ยวนี้สิ่ง
An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in one hundred eighty seconds.
ส่งหน่วยอพยพฉุกเฉิน ไปแล้วเราจะถึงพิกัดของคุณในอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที
Biomon claims Trauma will be here in three minutes.
ยืนยันว่าพวกท รอมา
Your premium plan will cover ninety percent of the projected costs of your rescue and treatment.
ทำการครอบคลุม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้ จ่ายตามจริงการช่วยเหลือและการรักษาของคุณให้ทำอะไร
Ay, pobrecita. Let's get her off that ice.
สาวน้อยผู้น่าสงสารพาหล่อนขึ้นมาจากน้ำแข็งประคองขึ้นมาอุ้มกับฉันทีเอ่อถ้าเราอุ้มคนเดียวเนี่ยน่าจะหนักต้องเรียกแจ็คกี้มาอุ้มด้วยแล้วพวกนั้นจะมาเปล่าประคองขึ้นคนเดียวได้ไหมไหวปะวะไหนลองดิเราก็แข็งแรงพออ่ะไหนลองดิ
V.
ระบบทำงานผิดปกติ อ้าว
Oh, fuck.
เวนต้องให้ไอ้นั่นมาช่วยอุ้ม
V, need to know what's going on.
ต้องการ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่องเจาะ ลม
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Hey, catch, vato!
เวนแล้วจริงๆต้องจริงๆต้องเรียกไอ้ไอ้นี่มาช่วยอุ้มนะเนี่ย โอ้เกือบตายอ่ะ
I think...
ตายสิได้ผลแฮะ
Holy shit, it worked.
Fuera, cabrón. Get her outside.
พาหลอนออกไป พาไปไหนวะ เอาแล้วไอ้นั่นน่ะ
Fuera, get her out. Terrace.
ข้างนอกพาหลอนไปที่ระเบียง กูวิ่งได้ไหมเนี่ยกดอะไรวิ่งวะ กดอะไรวิ่งอ่ะ โอ้ยภาพสวยจังเลยทำเหมือนชิปเป่ง โอ้โหดูฉากสิครับ โยนลงไปเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตกตก เรียบร้อย ไอ้ห่าใครจะไปรู้ว่ามันอิสระขนาดนี้เดินตกไปตายเลยอะ เป็นบอร์ดดีครับใช้งานได้ดี เดี๋ยวเรา test อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูตัวสินค้ากันนะครับ มีฝาหลังด้วย ฝาหลังอยู่นี่นะ
Sensors. Looks like you got them. You're clear to go.
ตามหาแซนด้า นี่ ไง
Shit, where the hell's our target?
เอานี่ไป
Look around.
หยิบ
Gotta be there somewhere.
แล้วก็เข้าไปในนี้เลย จบ เปิด เจอแล้ว
Jesus fucking Christ.
มา เร็วๆ เอาขึ้นมา มา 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 มาเร็วๆเร็วๆเจอเป้าหมายแล้วจิ้มหัว
Think I got her. Got our target.
We make it? She alive?
About to find out.
ข้าม
V, jack into her biomon. Need to know what we're dealing with.
เชื่อมเข้าไปในไบโอมอน
Jacking in.
This does not look good.
เอาแล้วเจออีกร่างในในในอ่างไม่ต้องคุยเหรอวะ เร็วข้าม ข้ามไปเลย
Platinum.
Guessing they jammed the trans... Looking at...
นี่เราข้ามได้
Carajo.
เราข้ามได้
Got an idea.
กอกอเร็ว ดึงชิป นี่ดึงเลย
Found the shard. Removing now.
Check the...
เออกอเร็ว กอเร็ว
Greetings.
ดึงชิปแล้ว
An emergency.
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนประคอง มาอุ้มกับฉันที
Jack, look sharp.
<laughs> แน่นอน
Not done yet. Don't know who's out there.
Locked and ready, hermano. Do your thing.
เอาไม่ยอมเหรอ โอ้มันไม่ยอมมาช่วยอุ้มว่ะ กดข้าม เดี๋ยวต้องเอา เครื่องนั้นมาจิ้มอ่ะ
Oh, fuck.
เครื่องจิ้ม
She's flatlining.
V, need to know what's going on.
เฮ้ยจุดเจาะลง
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Hey, catch, vato!
เร็วๆ แล้วอุ้มไปนอกระเบียงตกระเบียงตายเฉย โอ้กินแล้วมันสิบสองกิกว่ะ
I think...
การ์ดจอหกสิบแปดองศา
Holy shit, it worked.
ซี พี ยู หกสิบเจ็ด องศา
Fuera, cabrón. Get her outside.
นี่ขนาดทาซิลิโคนไปน้อยมากนะ สำหรับ ซี พี ยู นะครับ ทาซิลิโคนน้อยมาก ส่วนการ์ดจอเนี่ยใช้อาร์ติกทา
Fuera, get her out. Terrace.
โอ้โหมันเดินเร็วได้แค่นี้ สิบเมตร เป็น แอล จี หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะจ๊ะ เอาไปนั่งที่เก้าอี้นี่เหรอ แบกแซนด้าไปที่เทอเทอเลส อ๋อ ให้นี่ ให้ไอ้นี่อันนั้นไปเหรอ ใช่ปะ เปิดประตูดิ ให้ทำอะไร อ๋อ คืออะไรเนี่ย ตำแหน่งนี้ อยู่ตรงทางเข้า ทางเข้าไหนวะ นี่เหรอ อ๋อ เพื่ออะไรเนี่ย ลงมาเลยไม่ได้ไง อ้าว แล้วมาจับกูเหรอ
Place the patient on the ground.
วางผู้ป่วยลงกับพื้น วางไงอะ วางผู้หญิงลงกด F อ่ะ
Five steps back.
ถอยไปห้าเก้าเดี๋ยวนี้อุ้ย
Now.
ต่อยกู โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง พี่สวมแม่ง นิสัยไม่ดี บ้า เอ้ย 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 มันยิงเอ้ยเอ้ย
T T one thirty-three to control.
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
Patient N C five seven oh four four two secured.
เอ้ย เอ้ย เข้าไปหามัน มันยิงเลย ว่ะ
Stimulants being administered. seventy milligrams dopamine, a hundred and ten norepinephrine,
เอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันเอาผู้หญิงไป แล้ว โอ้ยมันยิงเราโอ้ย
eight hundred fibrinogen.
โอ้ย โดนปืนไฟฟ้ายิงเพื่อน
Ay,
เจ็บน่าดูน่าจะทำตามคำสั่งแต่แรกนะเอาทำไมอ่ะ
had to hurt. Followed orders.
กูดื้อหน่อยไม่ได้ไง
Let's get out of here.
ไปออกจากที่นี่ได้แล้ว
Elevator gets us to the garage direct.
ปืนผมอะ ปืนใหญ่ๆไปไหนแล้วอ่ะ ปืนยาวๆอ่ะ
Good work. Shit show's over.
คุยกับแจ็คกี้ นี่คือแจ็คกี้ป่ะ
Cutting my wires now. See you in the near future.
อ๋อ กด กดอะไรวิ่ง
Listen, mano,
กด
I got this thing.
เข้าไปในลิฟต์
Mind if I borrow your wheels?
Hmm.
I got a date with Misty, but
คุยกับแจ็ค กี้ช่วยเหลือ
I can't take the metro.
อันนี้คือใคร เนี่ยเนี่ยแจ็คกี้ก็คุยอยู่นี่ไง
How's it gonna look for me?
Won't leave you hanging, Jack.
โจมตีกดค้าง
But don't get used to it.
โจมตีหนัก กดค้างป้องกัน หลบ
You're saving my ass, V.
แดช Control L
Thank you.
Control L
How about I drive you home, huh?
Control L นั่งกดแดช
She's all yours. I'm beat as it is.
คุยกับแจ็คกี้อยู่
Oh, almost forgot. I should get Wakako on the hollow.
เออ
Tell her the job's done.
ใช้โทรศัพท์ของคุณหากต้องการเปิดเมนูมือถือของคุณให้กดทีค้างไว้ ปึ้ง แล้วมีมือถือว่าเขาโอ โอคาดะ โทรหาโอคาดะ โทรทำเพื่ออะไร อุ้ย มาเฟีย
<clears throat>
อุ้ย
V,
มาแล้ว
how did it go?
วีเป็นไงบ้าง
Our client is alive and well?
ลูกค้าของ เรามีชีวิตรอดปลอดภัยดีไหมเพราะนั่นคือลูกค้าเหรอวะ ก็ยังหายใจแหละ เออ ก็ยัง หายใจแหละ
Of course she's alive and well. That's what we agreed, isn't it?
ตกลงกันแค่นั้นไม่ใช่หรือไง เราเป็นคนกอบกู้
Splendid. Your payment awaits you, ready to come and grab whenever you like, even right away.
ไปช่วยคนที่ใกล้ด้อง เหรอ เตรียมเงินไว้แล้วเข้ามารับเมื่อไหร่ก็ได้ ตอน นี้ก็ยังไงก็ได้
But I guess home is the only place you wish to be now.
คิดว่าคุณ อยากจะกลับบ้าน อย่างเดียวใช่ไหมล่ะ เออ
The N C P D has surrounded Watson.
เอ็น ซี พี ดี ล้อมพื้นที่วัดสันไว้แล้ว
The district is closed.
วัดสันที่อยู่แถวๆซีคอนอย่าง เงี้ย
If you're to make it past the cordon, you must move fast.
พื้นที่นั้นปิดตาย ถ้าอยากฝ่าวงล้อมไปได้ต้องรีบแล้ว
Thanks for the heads up.
ขอบคุณที่เตือนไว้ เจอกันคราวหลังนะจ๊ะ
Swing by to see you later. Word's out the N C P D's gonna put Watson on lockdown.
คุณ คุณ
If I'm gonna sleep in my own bed tonight, we better put it in fifth.
คุณยาย เหรอ คืนนี้ถ้าอยาก นอน
Leave it to me, mano. I'm driving.
เชื่อใจได้เลยหนุ่มเดี๋ยวฉันอะไรเอง ไป เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว save เลย เอ้ยมันออกเมื่อไหร่ก็ได้มัน save อัตโนมัติใช่ป่ะ ขึ้นรถก่อนเลย โจมตีอย่างเร็ว อ้าวหาแย่งกูเปิด หลบ นั่งอ๋อ อ๋อ เคาะกด Q R reload หลบ dash C ขึ้นรถ กด F ไปขับไปเพื่อน ขับไปหาแจ็คกี้ แล้วไอ้นี่แจ็คกี้ไม่ใช่เหรอ งานใหม่ อะไรงานใหม่อะไร ข้อความ แล้วรับยังไงวะ quest มึงต้องปรึกษาไกด์ซะนะเฮ้ยมีจุด มีจุด เฮ้ย ปิดเพลง ติดลิขสิทธิ์ ขับกลับไปหาแจ็คกี้ สรุปแสดงว่านี่ไม่ใช่แจ็คกี้อันนี้ชื่ออะไร ปิดเพลงกดอะไร
Can't stop digging Night City.
Night City
City like any other, just bigger.
ก็เหมือนเมืองอื่นแหละแค่ใหญ่กว่า
Nah, mano.
ฝนตก ขนาดนี้เหรอวะ
Not just any other city.
โอ้สวยจัง
Morgan Blackhand,
ขับไปหาแจ็คกี้
Andrew Wayland, Adam Smasher. Legends are born here.
ถิ่นกำเนิดตำนาน เจอแจ็คกี้แล้วเดี๋ยวเราออกไปดูเบนบอร์ดกันนะครับ
Man, I'm starving. Let's grab a tight bite.
ฉันหิวเหลือเกินไป หาอะไรกินกันหน่อยไหม
What do you say?
Jackie, they're locking down Watson, remember?
แจ็คกี้ตำรวจ ปิดพื้นที่วัด สันนะลืมไปแล้วเหรอ
Oh, shit.
เออวันลืมไป
Right. Is it just me or... Oh, I fucking knew it. Van on our ass,
ว่าแล้วเชียวมีรถจี้ตูดเราตามหลังมาติดๆ
tailing us. Hello.
ให้ตายสิ วีฉันไม่ชอบเลยนะวีไม่ชอบแม้แต่นิดเดียว
I don't like this, V. Tiny bit. Stop!
ปาบปาบ
Hijo de puta!
ปาบปาบโอ้โห หัก
Fucking drive, Jackie!
โอ้โหอย่างยากเลย
Come on, V!
Can't keep her steady!
โป้งสิบเมตรอะไรวะน่ะ
Hold tight, V!
กดอะไรหุบเข้าไปอ่ะหุบตัวเข้าไปกดอะไร
Mierda!
หุบไม่ได้
Perdón!
หุบไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
Got you, asshole! V! Aim for the
นี่ไงวีเล็งคนขับวีวีเล็งคนขับ
chingado!
อ่ะเข้ามาเองเหรอ เอารถ นายเป็นรอยเลยขอโทษนะวี
Scratched your baby up pretty bad. Sorry, V.
It's okay.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซ่อมทีหลัง
It can wait. Let's just focus on getting home.
หาทางกลับบ้านก่อน เราชื่อวีใช่ไหม และนี่ชื่ออะไรวะ โอ้นี่ไงมีมีไอจุดจุดต่างๆนี่คือ quest เหรอ ไอที่ในแผนที่เหรอ แผนที่กดตัว M ป่ะ นี่ โหมันทำโคตรดีอ่ะ เจ๋งมากเลย เมืองมันเริ่มเทิม รับรองเล่นไม่รู้เรื่องแน่นอนเลย เพราะไม่เล่นเกมไม่เก่งอยู่ ไป เดี๋ยวลงรถก็ save เลยละกัน โอ้โห ดูฉากดิ ดูฝนที่ตกตามกระจกดิ คิดดูดิถ้าเปิดไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เขาบอกต้องใช้
Damn,
สี่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ Ti กับ
they're pulling out all the stops.
RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ขึ้นไปอ่ะโอ้โหจะโหดไปไหนอ้าวตำรวจอีก
Watson's on lockdown till further notice.
ตอนนี้เราปิดพื้นที่วัดสันทั้งหมดจนกว่าจะมีประกาศ ใหม่เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัย
Necessary security measure.
Officer, ma'am!
คุณตำรวจครับให้ตายสิเราโชคดีเหลือเกินที่ ได้เจอคุณ
Damn, are we ever lucky we ran into you.
ตำรวจทำงานผิดปกติ
Really?
ทำอะไรสำคัญขนาดนั้น ล่ะ
What's it that makes me so special?
อะไรทำให้ฉันสำคัญ
Uh, heart of gold?
จิตใจครับเพราะมีแต่คนที่จิตใจ งามคุณเท่านั้นที่จะเข้าใจแต่ผมว่าต้องกลับไปหา
'Cause only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
สาวของผม
Your
สาวของนาย
girl?
ไปแล้ว
Uh-huh. Gonna be worried sick if I don't show.
เธอคงเป็นห่วงแย่เลยถ้าผมหายไป
I mean,
คือผมก็อยาก
I'm trying to be a stand-up guy.
เป็นผู้ชายที่ดีไงเธออุตส่าห์ให้ โอกาสผมรอผมอยู่แบบนี้
Giving me a chance. Waiting.
Hmm, that's a shame.
ขอขอเราผ่านไปได้ไหม
Look at him. No model citizen, maybe,
นะครับเป็น เด็กดี
but he's a good kid.
ไม่ได้ผ่านแน่
Let them through,
ให้ผ่าน ไปแต่เป็นคันสุดท้ายอ้าวเฮ้ยได้ว่ะ
but they're the last. Okay, on your way.
You have a good evening now, officer, ma'am.
ขอให้คืนนี้เป็น คืนที่ดีนะครับ คุณตำรวจเดี๋ยวข้างหลังมันมันต้องมาแน่เลยมาปะวะใครไล่มาไหมอ้าวแล้วกระจกเป็นรูอย่างงี้ตำรวจไม่นี่เหรอหล่อนเริ่มชอบนายแล้วล่ะ
She took a liking to you.
Devotion I demonstrated
ความมุ่งแรงกล้าของ ฉันชนะใจเธอไง
grabbed her by the gut.
Right.
เหรอ
I'm loyal,
แจ็คกี้
stable in my affections,
เนี่ยอันนี้ก็แจ็คกี้ขับไปหาแจ็คขับกลับไปหาแจ็
Mm-hmm.
and unassuming.
คกี้อะไรวะ
You get it.
แจ็คกี้กับแจ็คกี้ถ้าแจ็คกี้ชานก็เฉินหลงนะครับถึงยังอะไรวะเนี่ยเอา
Check it out, V.
เฮ้ยดูสิบีแย่แล้วล่ะ
She's down.
เฮ้ยพวกมันอยู่นี่เรียบร้อยพวกนั้นซวยแล้ว
Doesn't look like your average bust.
ไม่ใช่พวกกระจอกทั่วไป
This ain't your average batches.
ไม่ใช่ตำรวจธรรมดานะสินั่นคือแม็กแท็ก
That's MaxTac,
นักล่าที่อยู่บน
N C P D's apex predators.
สุดของห่วงโซ่อาหารของพวกเอ็น ซี พี ดี ไง ล่ะ
M TAC rolls in when things fly out of hand.
พวกมันจะออกลุยตามสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ไอ้ พวกข้างนอกนั่นน่ะ
Thugs out there, though.
ก็แค่ขนมมาเคี้ยว เล่นแค่นั้น
Just a midday snack for 'em.
โหดมากเลยโชว์จบแล้ว
Well, show's over.
ไอ้พวกนั้นหาเรื่องเอง
Poor bastards. But they had it coming.
อ๋อ ให้เราขับไปมันไม่เกี่ยวกับเราอะไรอะไรวะเขาทำอะไรวะโอ้โหฉาก
Made it. Almost at your place.
เรียบร้อยเกือบถึงบ้านนาย แล้ว
What about you? Not likely to make it back to Heywood now.
กลับไปเฮวูด ไม่ต้องกังวลนะ
Chill, V.
วี
They'll let me through.
พวกนั้นต้องปล่อยฉันไปแน่
Sure about that?
Oh, yeah. I'll play Nice Jackie again.
โอ้แสงเสริงนี่แบบถึงหรือยังเนี่ยที่จอดรถอ่ะ โอ้โห ทำไมเขาขับวน
Sweet dreams then.
งั้นฝันดีนะ อ๋อ ไปไว้เจอกัน
Tell Misty I said hi.
ทักทายมิซี่ด้วยได้ไว้เจอกัน
I will.
โอ เคครับ เราจะ
Ahí luego.
save กันไว้ตรงนี้นะ ออกจากรถกลับบ้าน อ่ะ เราจะ save ไปเลย level level up save game ก็คือ save ไปที่ต่อจาก guide save นะ ยืนยัน อ่ะ save เกมแล้ว ออกมาดูตัวสินค้ากันครับ ว่าสินค้าสวยขนาดไหน ใบนี้ถือว่าสวย แต่ไม่ได้สวยแบบมากมายขนาดนั้น เป็นแค่สวย สวยธรรมดา มันมีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวเอาให้ดู จ้ะ อ่ะ นี่ก็คือ ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค ตัวที่ผมปลาบปลื้มมาก เอามาไว้ test เนี่ย ดีจริงๆ กับเมนบอร์ดนี่ครับ ที่พร้อมจะขาย แซด สองเจ็ดศูนย์ เอช ดี สาม พี ซี เอฟ เอฟ เก้า ดี คือ BIOS ที่แฟลชเป็นเวอร์ชัน เอฟ เก้า ดี แล้ว เมมใส่เต็มที่ครับ สามสิบสอง กิก สำหรับ สี่แถว แถวละแปด และกราฟิกก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ จะได้ประมาณนี้ เอา shutdown มาดูสินค้ากันนะครับ อันนี้มืดมืดกล้องนี้มืดไปไหม เดี๋ยวเราลองลองปรับให้กล้องสว่างขึ้นนิดนึงไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ ตึ๊ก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  อ่ะ สัก นี่แล้วกัน shutdown shutdown เสร็จแล้วครับ อุ้ย กดผิด กดผิด กดผิดอีกแล้ว มาดูกันนะ ถอดตรงนี้ก่อน ลมก่อน พัดลม ติ้ง ซี พี ยู แล้วก็ถอดอีกฝั่งหนึ่ง ติดทั้งสองฝั่งนะ ตัวบอร์ดก็จะมากับสีดำนะครับ ค่อนข้างจะเป็นโทนดำ มีสีเหลืองเกือบสีทองหน่อยหนึ่ง ใส่กับการ์ดจอ พี ซี เอ็กซ์ พี ซี ไอ Express ได้ดี ถอด แปดบวกแปด pin ก่อนนะ แปดบวกแปด pin อืม เอาการ์ดจอมา เอา สามศูนย์แปดศูนย์ออกมาก่อน อ่ะ สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ ใบเก่ง ที่ทาซิลิโคนใหม่แล้ว ข้างในสวยมาก เก็บ อุณหภูมิอย่างดี มีช่อง เอ็น วี เอ็ม อี หนึ่งช่อง ความสวยระดับสวยเฉยๆ เนี่ยมีตรงนี้ที่มีรอยหน่อยนึง ตรงนี้มีรอยหน่อยนึง นอกนั้นดี ปกติสวย การทำงานดี เราไปโดนถูกกล้องสามดูซิเป็นยังไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันใครเยื่อน มันไม่ใครเยื่อน โอเค ถอด สี่บวกสี่ก่อน โอ้ยแข็ง ระวังนะครับ ถอดผิดนิดเดียวนิ้วไปเกี่ยวเนี่ยเลือดอาบเลยนะ บอกครับ แรมดีหมดสี่แถว ดีทั้งสี่แถว งดงาม ซี พี ยู ดี ดึงออกมา ดึงออกมา เอา ไอ เจ็ด ออกมาก่อน นี่ทาซิลิโคนแค่นี้ก็เย็นแล้ว ดูสิ ถ้ามันแห้งกว่านี้ก็เติมลงไป ใช่ไหมนี่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค นะ เอาไป test บอร์ดซีรีส์สองร้อย หรือ หนึ่งร้อย ซีรีส์ได้แบบว่าสะใจ พอร์ต ยี่สิบสี่ pin ครับ จากนั้นให้ดูขา ขาก็ยังดูดีอยู่ อาจจะไม่ได้สวยกริบแต่ก็ยังสวย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดหนึ่ง รอยการใช้งานเก่า หรือว่าไม่ใช่ด้วยแหละ เป็นรอยอะไรบ้างเนี่ย หนิมเหรอ รอยเงี้ย แค่เนี้ย มีแค่เนี้ย แต่ไม่มีผลใดๆนะครับ นอกนั้นก็ดูปกติดี เดี๋ยวเดี๋ยวครอบนี่ก่อน ครอบเหล็ก ครอบพลาสติก ขารับกันขารับโดนอะไร เสร็จ นี่ก็สวย เห็นไหมครับ มีแค่ตรงพอร์ต อาร์ จี บี ที่มีรอยนิดหน่อย น้อยมาก ตัว ตัว ตัวเสียบมันไม่มี แต่ไอ้น็อตเนี่ยมันมี แกะน็อตออกไปเปลี่ยนน็อตไป นะ หาน็อตสวยๆนะ ต้องทำเองนะครับ อ่ะ ดีหมด แซด สองเจ็ดศูนย์ ขีด เอช ดี สาม พี เป็นบอร์ดคูณ Z ด้วยนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก SATA และ อันเล็กๆนี่ก็ไม่รู้อะไร mini SATA เหรอ เล็กจังวะ อืม มาไปกล้องสามกันครับ ดูฝาหลังกับภาพรวมถ่ายภาพ นี่ฝาหลัง สวยงาม พอดีเป๊ะ เดี๋ยวทาบให้ดูว่าพอดีขนาดไหน นี่ พอดีเป๊ะ แล้วก็ทำโปรไฟล์ภาพกัน เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้ หนึ่ง สอง แชะ เกือบลืม serial number บอกไปยังอ่ะ ยังนะ เกือบลืมนี่นะ หนึ่งเจ็ดสามสามศูนย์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 สองเก้าเจ็ดห้าครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปผม แล้วก็ อุดหนุนหรือสนับสนุนผมในทางใดทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม